สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการเก็บมาฝากครับทางสถานีข่าว เอทีวี ครับทีวีของคนอยุธยานะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการต่างๆของเราได้ครับผ่านทางแฟนเพจ YouTube สถานีข่าว เอทีวี ทางเคเบิล Channel ครับ HD 37ครับหรือว่า IPM ครับช่อง 43 ใครที่ดูเคเบิลนะครับทั่วประเทศสามารถรับชมได้ทางช่อง 37 ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามากับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพระนครศรีอยุธยาครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดถ้ำกระบอกครับอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีวันนี้มีโครงการ Travel and Share ครับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการเขาเรียกว่าเที่ยวดีต่อใจครับเรื่องราวเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้พามาที่วัดถ้ำกระบอกวัดถ้ำกระบอกเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของการรักษานะครับ เรื่องของผู้ติดยาเสพติดนะครับมีตั้งอดีตแล้วฮะนะแล้วก็มาถึงปัจจุบันเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น unseen นั่นคือพระพุทธรูปหรือว่าลานพระพุทธรูปที่ทำจากหินลาวานะครับน่าสนใจมากนะครับวันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศงานนี้ครับ เนี่ยครับเขาก็มีเขาเรียกว่า มีพิธีเปิดนะฮะ การทำ CSR หรือว่าโครงการที่ว่าเที่ยวนี้ดีต่อใจเนี่ยนะครับของททท.เนี่ยนะครับแล้วบนนี้ก็มีการแนะนำมีผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น เนี่ยฮะการทำ เห็นไหมฮะ อันนี้จาก การทำ อันนี้เป็นการทำอะไรครับพี่ครับ
ทำกล้วย
จากอะไรครับเนี่ย
จากใบตองค่ะ
อ๋อนะฮะ ครับปกตินี่ทำอยู่ที่ไหนนะฮะ ปกติทำที่ไหนครับอันเนี้ย
ไม่รู้พี่กับมือสอนเนี่ยค่ะ
อ๋อคนสอนนี่มาเรียนฮะดีไหมฮะอันเนี้ยดูแล้วการทำยากไหม
ตามมาเรียน โอเคค่ะไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเนาะ
ใช่ค่ะใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยค่ะ
อ๋อ นะฮะนี่มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ ดีหลวงพ่อ หลวงพ่อครับหลวงพ่ออันนี้ต้นอะไรต้นอะไร
ครับ โกศลนะ
ฮะ
โกศลครับ
อ๋อทำไมวัดเรามีเยอะฮะ
ไม่ใช่เยอะอันนี้เราก็ต้องการโชว์คือว่าเขาจะมีเป็นไม้ฟอกอากาศไว้ประดับในห้อง
อ๋อ
คือต้นไม้ที่มีรากอยู่ในน้ำ
อ๋อเขาจะทำไงวิธีการก็คือจากใบเลย
จากนี่ฮะ เราเลือกเอาใบที่มีตาที่เขาจะแตกกิ่งได้แตกรากได้คือใบธรรมดาเพียงตัดให้ติดตาเข้ามา
อืม
แล้วปักไว้ในทราย หาปักให้เต็มปุ๊บแล้ว เอาพลาสติก เลิกขึ้นมาหุ้มเพื่อให้มีอากาศละมัดพรุ่งนี้เช้ามาเราเปิดออกพ่นฟอกกี้ เอาพ่นละอองน้ำแล้วเราก็ปิดอย่างเดิมมัด
อืม อืม
1 เดือนเขาจะมีราก
อันนี้อย่างนี้เอาไว้ในที่ร่มที่กลางแจ้งครับ
เจตนาเราต้องการจะทำเป็นไม้ฟอกอากาศในห้อง
อ๋อไว้ในห้อง ไว้ในห้องนะฮะ
ถึงว่ามันสวยๆอย่างเงี้ยเรามองไปมันมีรากใช่ไหมฮะ
อ๋อมันมีรากดูรากมาดูเชฟมัน
ดูรากมันดูต้นมันเราซึ่งเราไม่เคยเห็นรากไม้
อ๋อ
แต่เราจะได้เห็นรากไม้
อ๋อ
ในมุมที่เราฟอกอากาศเพราะนี่เขายังแข็งเพราะแสงเขายังฟอกอากาศอยู่
อืมไหนๆเนี่ยผมถามแล้วคุณผู้ชมถามหลวงพ่อนิดนึงว่า ในวัดนี่ตอนนี้วัดถ้ำกระบอกเราเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวที่สำคัญน่าสนใจอะไรบ้างครับ
ก็มีอยู่หลายที่นะพื้นที่ธรรมชาติเรามีถ้ำ
อ่า
เรามีถ้ำธรรมชาติและสิ่งที่ปลูกสร้างเรามีสิ่งที่จะเป็นลาวาซึ่งมีหนึ่งเดียวในโลกเราสามารถจะสร้างพระพุทธรูปที่ ชิ้นเดียว เรามั่นใจว่าใหญ่ที่สุดในโลก
อืมเอ๊ะหินลาวานี่มาจากไหนฮะมาจากไหน
22 เมตรหินลาวาเราเก็บจากหินทั่วไปซึ่งเราเป็นแหล่งแร่ที่เราต้องการแล้วนำมาถลุงแล้วหล่อเป็นงานชิ้นเดียว
อ๋อ
งานชิ้นเดียวที่สูง22 เมตรยังไม่มีใครทำ
อืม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 โอเค
อย่างนี้24 เมตรไปหาที่ไหนก็ไม่มีเป็นงานชิ้นเดียว
อ๋อนะฮะตอนนี้วัดถ้ำกระบอกก็เปิดให้คนสามารถเข้ามาชมได้
นะ อันนี้เรามีแต่เราไม่ได้โฆษณาตอนนี้โยมไม่ถามเราก็จะไม่บอกโยม
อ๋อครับ
เพราะว่าเราก็ทำเป็นเรื่องปกติเพราะทุกองค์เนี่ยเป็นงานโลหะชิ้นเป็นงานชิ้นเดียว
ครับ อ๋อ
เราด้วยหินลาวา
เออเอ้ยหลวงพ่อแล้วปกติทุกวันนี้เราทางถ้ำกระบอกเรายังมีภารกิจเรื่องรักษาผู้ป่วย
มีตามปกติ
อ๋อ มามีกระบวนการยังไงบ้างตอนนี้ที่เราทำอยู่
ก็สมัครใจอันดับแรก
อ่า
และต้องมีสัญญาว่าจะอยู่กับเราได้15 วัน
อืม
นะนอกนั้นก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมายกเว้นสบู่ยาสีฟันเครื่องใช้ส่วนตัวอาหารที่เขาจะต้องมากิน15 วัน
อืมก็ยังอยู่ถ้ำกระบอกครับถือว่าปีนี้อายุของถ้ำกระบอกนี่เยอะ
62 ปี
62 ปีแล้ว
64ปี 65 ปีแล้ว
65 ปีแล้วมา
เราเลิกตั้งแต่ปี 2500ในยุคที่สลิดเลิกฝิ่น
ใช่ อืม
แล้วไม่มีที่ไปก็เอาคนที่ติดฝิ่นมาเลิกที่นี่
อืม
โครงการนี้เป็นโครงการของสลิดเขา
อืมครับ
ที่ดินพื้นนี้ ทวีจุลทรัพย์ซื้อให้โดยดำริของ สฤษดิ์ธนรัตน์
อืม
ให้ซื้อที่ถวายวัด32ไร่ให้เราสร้างวัด
อืมปัจจุบันนี้มีพระอยู่กี่รูปครับ
พระเราจะหมุนเวียนไปเพราะว่ามีผู้บวชแล้วแล้วก็สึกไปอะไรไปเราเฉลี่ยแล้วเราจะมีพระอยู่ที่ประมาณ180 ถึง 200 องค์
อืม
ไม่รวมแม่ชี
แล้วผู้ที่บำบัดตอนนี้ฮะล่าสุดเท่าไหร่
บำบัด
ตอนนี้ก็
ยอดไม่คงที่
ให้ของที่แต่อยู่ที่ต่ำสุด
อยู่ที่ประมาณ70 ถึง 101
70 ถึง 101นะฮะแล้วการดูแลก็ต้องบอก
นะ พระทั้งหมด
ว่าที่นี่ ดีมากๆนะอยู่นี่
พระทั้งหมดนะ
ครับ
อยู่กันแบบฉันพี่ฉันน้อง
ครับผมครับนมัสการครับหลวงพ่อ ครับคุณผู้ชมครับและขณะนี้เราอยู่กับคุณจุฑาทิพย์เจริญลาภนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสำริดค่ะ
ครับผมนะครับผมไม่เจอท่านผอ.นานเลย
ก็หลายเดือนโควิดทำให้เราห่างจากกัน
นะฮะ ครับ
ค่ะ
ครับอยากเรียนถามนิดหนึ่งเรื่องของโครงการนี้นะครับที่จัดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันจะมีแนวโน้ม เปิดตัวอะไรยังไงในอนาคตใกล้ๆเนี่ยคือว่าโควิดด้วยมันจะผ่านพ้นไปฮะ
ค่ะ ค่ะ คืออยากจะเรียนว่า มันเป็นแนวทางหนึ่งซึ่งสอดคล้องกันกับนโยบายของภาครัฐ ในตอนนี้ที่เริ่มมีการผ่อนคลายในการเดินทางขึ้นนะคะ ก็เท่ากับว่าเป็นจุดเริ่มต้นถ้าหากว่าการผ่อนคลายอันนี้ประชาชนทุกคนเนี่ยเริ่มออกมาเดินทางเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่กับบ้านมานานอย่างน้อยคนหนึ่งก็3 เดือนขึ้นไปแหละที่ต้องกักตัวอยู่กับที่บ้านไปไหนก็ยังไม่ได้นี่ถ้าเกิดการผ่อนคลายปุ๊บ มันเริ่มมีกระแสของการอยากเดินทางภาคกลางเราเองเนี่ยเราเป็นภาคที่อยู่ตรงจุดที่ใกล้ตลาดที่ใหญ่ที่สุดของนักท่องเที่ยวคนไทยคือกรุงเทพมหานคร แต่กรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็เพิ่งเริ่มผ่อนคลายนะคะการเดินทางออกไปในแต่ละจุดเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาก็อยากจะไปเพื่อรีแลกซ์ ใช่ไหมคะแล้วก็จังหวัดที่จะไปได้อะก็เป็นเรื่องของการเดินทางโดยการขับรถไปเที่ยวขับรถไปเปลี่ยนบรรยากาศและการเดินทางส่วนใหญ่ก็ไปพร้อมกับครอบครัว หรือคนที่ใกล้ชิด และส่วนใหญ่อีกอันหนึ่งก็คือประเด็นของการที่การรับวัคซีน เมื่อเรารับวัคซีนนะอย่างถ้าที่บ้านเนี่ยฉีดวัคซีนกันทุกคนแล้ว เราก็รู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นเนาะในการเดินทางท่องเที่ยวขับรถไปด้วยกันทั้งครอบครัวก็ตรงกันเลยกับโครงการในวันนี้ที่เขามาโดยคาราวานใช่ไหมคะเป็นรถยนต์มาจากกรุงเทพขับรถกันมาเองโดยมีจุดหมายปลายทางกันอยู่ที่สระบุรีนี่แหละแล้วก็มาทำกิจกรรมโดยกิจกรรมทั้งหลายเนี่ยก็เป็นเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับอาจจะมีทั้งเรื่องของ CSR เรื่องของการทำเพื่อสิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์ทั้งหลาย แล้วพร้อมกันกับที่เอามาตรการ EMS TTA เนี่ยมาใช้ให้เข้มงวดด้วย นั่นคือถึงแม้ผ่อนคลายแต่เราก็ไม่ควรละเลยในเรื่องของมาตรการสาธารณสุข เพราะถ้าหากว่ามาตรการสาธารณสุขในทุกคนยึดมั่นแล้วก็ไปตามแนวปฏิบัติอันนั้นเนี่ยมันจะทำให้การผ่อนคลายอันนี้มันนำไปสู่การเปิดประเทศได้ในที่สุด เมื่อเกิดการเปิดประเทศได้ในที่สุดนั่นหมายความว่าการเดินทางก็จะเป็นไปอย่างกว้างขวางมากขึ้น
อืม
เศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ยก็จะได้ถูกขยับตัวขึ้น
อืม
นะคะแล้วเราก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดี
อืม
โดยเดินทางกันใกล้ๆก่อน
อืม
อาจจะยังไม่ต้องข้ามภาคก็ได้
ครับ
หรืออาจจะข้ามภาคแต่จังหวัดที่อยู่ในชายแดน
อืม
สมมุติว่าอย่างตอนนี้เราอยู่สระบุรีเราเป็นชายแดนที่ติดกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
มันอาจจะมีคนปากช่องอยากมาเที่ยวสระบุรีหรือคนสระบุรีนะคะ
อ่า ฮะ
อาจจะอยากไปทางอีสานก็ขยับไปอีกสักนิดนึงแบบนี้หรือแม้แต่อย่างจังหวัดชัยนาทเขาก็เป็นรอยต่อที่อาจจะเดินทางไปอุทัยธานีได้
ครับ อืม
นะคะพระนครศรีอยุธยาเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถจะทั้งเป็นผู้ที่ส่งนักท่องเที่ยวออกด้วย
อืม
และรับนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครที่เป็นตลาดใหญ่ทางการท่องเที่ยวในประเทศไทย
อืม อืมครับผมนะขอบคุณมากครับครับได้ฟังนี้นะฮะคุณผู้ชมครับมาเที่ยวกันนะครับโดยเฉพาะภาคกลางเรามีที่ท่องเที่ยวมากมายครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปคุยกับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพระนครศรีอยุธยาครับ
เนี่ยแหละค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือท่านพัฒนพงษ์พงษ์ทองเจริญนะท่านผอ.ทท.พระนครศรีอยุธยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ครับมาวันนี้ต้องขอบคุณฮะให้เกียรตินะวันนี้ทีมงานเราก็ติดมาดูโครงการเขาเรียกว่าโครงการอะไรนะ
Travel and Share ครับ
ครับ
ครับเราก็มองว่า ในช่วงสถานการณ์เริ่มผ่อนปลนนะครับเรายังมีนักท่องเที่ยว ที่หลายท่านเนี่ยอยาก เดินทางแล้วนะครับ ในการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยนอกจากเรื่องของความสนุกสนานประสบการณ์ที่ได้เราก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของการแชร์หรือแบ่งปัน
ครับ
นะครับทท.เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็มาโฟกัสที่แหล่งท่องเที่ยวถ้ำกระบอกนะครับซึ่ง อยู่ในโครงการประชาสัมพันธ์ Unseen New Series นะครับ25 จังหวัดในประเทศซึ่งสระบุรีเนี่ย ได้รับคัดเลือกก็คือตัวถ้ำกระบอกนะครับเราก็เลือกสถานที่แห่งนี้นะครับไหนๆเราจะเที่ยวเราจะได้มี การทำประโยชน์เพื่อสังคมเราก็คิดว่าเราจะมาทำกิจกรรมCSR มาล้างทำความสะอาดเก็บขยะที่เจดีย์ที่ตัวโบสถ์วิหารแล้วก็ตัวลานพระพุทธรูปหินลาวาแห่งนี้ครับ
อืม
อาจจะดูชุ่มฉ่ำไปสักนิดฟ้าฝนไม่เป็นใจแต่ เชื่อว่านะครับภาพที่ออกไปนะครับหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยเขาได้ประสบการณ์จากการ เข้ามาสัมผัสนะครับถ้ำกระบอกซึ่ง หลายท่านเนี่ยไม่เคยคิดว่าถ้ำกระบอกจะมีอะไรนะครับนอกจากเขามาอดยากัน นะครับขออนุญาต เรียนฝากเลยครับว่า ในเมืองไทยยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้บ้านท่านใกล้ชาวอยุธยาก็คือสระบุรีนะครับมีโอกาสแวะมาครับสถานที่ ท่องเที่ยว Unseen New Series ถ้ำกระบอกนะครับนอกจากจะได้ประสบการณ์จากการ ท่องเที่ยวนะครับถ่ายรูปนะครับ ลาน พระพุทธรูปหินลาวานะครับได้รับหลักธรรม ที่เราจะยึดกลับไปปฏิบัติแล้วเรายังได้ความรู้ในการ ใช้วัสดุเหลือใช้ให้มันเกิดประโยชน์อย่างเช่นการทำกระถางการทำเอาใบไม้มาทำภาชนะ หรือว่าการรับสัจจวาจานะครับ เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับตลอดชีวิตแล้วก็ให้สัจจะ เรื่องของการอดยานะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเดี๋ยวพูดอย่างนี้นะฮะมีที่เที่ยวน่าสนใจหลายจุดครับไม่ว่าจะเป็นลานนะพระพุทธรูปนะฮะหินลาวา
ครับ
นะครับพระวิหารนะฮะหลวงพ่อเจริญหรือก็พระอุโบสถเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูความอลังการและความงดงามครับหินลาวาที่บอกเนี่ยหลวงพ่อนะฮะท่านรองเจ้าวาดบอกผมบอกว่าเร็วๆนี้จะมีการหล่อหินลาวานะครับจะเป็นแบบภูเขาไฟเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความงดงามครับนี่ครับพระนวลจันทร์เขาบอกสร้างจากหินลาวานะฮะ สูงมาก นะฮะไปดูข้างบนกันไป ครับและนี่คือความอลังการนะครับของพระพุทธรูปนะครับหินลาวานะครับซึ่งเป็นแห่งเดียวในโลกก็ว่าได้ครับที่วัดถ้ำกระบอกครับ โอ้ย เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่ง ไปดู โบสถ์วิหารด้วยไปดูกัน ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วครับผมพาคุณผู้ชมไปเดินเที่ยวนะฮะดูลานนะลานพระพุทธรูปนะฮะลานหินลาวานะครับซึ่ง เป็นความยิ่งใหญ่อลังการมากนะซึ่งมีแห่งเดียวในโลกแล้วเนี่ยที่นี่ก็ยิ่งใหญ่ครับนี่ครับวิหารหลวงพ่อเจริญปานจันทร์นะครับอดีตเจ้าวาดแล้วต้องบอกว่าในนี้นะฮะมีสิ่งที่สวยงามและที่สำคัญหลากหลายทีเดียวนะโดยเฉพาะเรื่องของประวัตินะฮะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพระที่เขาอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็มาเที่ยวกันครับ ครับนะฮะ นี่ครับโครงการเที่ยวดีต่อใจนะฮะ ของททท.เนี่ยวันนี้นะนี่มาเที่ยวตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นแล้วนะฮะก็คือ พระวิหารนะฮะหลวงพ่อเจริญปานจันทร์นะครับเดี๋ยวไปดู พระอุโบสถนะอันนี้สวยฮะอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยตามดูนี้ เรามาวันฝนตกไงแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ใช่อุปสรรคเรา เข้าไปเลยฮะ นี่ครับวิหารของหลวงพ่อเจริญปานจันทร์นะครับ ต้องบอกว่าเรามาในวันที่ฝนตกด้วยนะใหญ่มาก ดู โอ้นี่หลวงพ่อ กำลังถูพื้นอยู่
ไม่เป็นไรเชิญครับเชิญครับ
หลวงพ่อปกติเนี่ย ตรงนี้เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับ
อ๋อเปิดทุกวันฮะ
ครับ
อ๋ออันนี้พระนี่เป็น รูปหล่อ
ตรงนี้เป็น รูปหล่อครับ เป็นองค์หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อเจริญหลวงพ่อจำรูน
ครับ อ๋อเป็นอดีตเจ้าวาด
ครับ ใช่ครับใช่
อ๋อ
ก็หลวงพ่อใหญ่นี่ก็เราถือว่าเป็นปฐมบุรพาจารย์
ครับ
ของถ้ำกระบอก
ครับ
ครับซึ่งเราเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่
ครับ
ครับ
อ๋อแล้วก็หลวงพ่อเจริญ
ใช่แล้วก็หลวงพ่อจำรูน
หลวงพ่อเจริญนี่ก็ถือว่าเป็นพระที่ตอนนั้นมีชื่อเสียงเรื่องถ้ำกระบอกเนี่ยหรือมีชื่อเสียงในยุคท่านเยอะนะ ท่าน
คือหลวงพ่อเจริญเนี่ยท่าน ได้สร้างอะไรนะฮะตรง ถวายอยู่ที่ลำนารายณ์เนี่ยถวายพระราชินีเนี่ย
อ่า อ่า
100 กว่าล้าน
อืมนะ
เป็นสร้างเป็น ที่เกี่ยวกับ การสอน
อ่า
วิชาชีพ
อ่านะครับอันนี้
ถวายแล้วก็หลวงพ่อจำรูนนี่ ท่านเป็นพี่ชายของหลวงพ่อเจริญ
อ๋อ
ก็เป็นพระแม็กไซหลวงพ่อแม็กไซไซที่เขาเรียกกันว่าเราได้หลวงพ่อจำรูนได้รับรางวัลแม็กไซไซ
อ่าครับ อ่า ครับ
ครับในสาขาที่ช่วย
ช่วยเหลือพวกยาเสพติดอะไรพวกนี้ฮะ
เหลือ ใช่ช่วยเหลือผู้ยาเสพติด
ครับครับทุกวันนี้ก็ประชาชนสามารถมากราบไหว้ได้เนาะ
ครับ มาได้ครับมาได้ตลอดครับครับเปิดตลอด
มาได้ทุกวันเลยนะครับ ครับ
ฮะ
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้หลวงพ่อเล่าให้ฟังไปแล้วนะฮะถึงประวัติคร่าวๆตอนนี้เรียนถามนี้ประชาชนเข้าใจยังไงฮะว่าตรงนี้เป็นที่
ครับ คือก็อยากให้คุณโยมซึ่งมาจากการท่องเที่ยวนะครับแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับถ้ำกระบอกเราด้วยว่าคือมันมีอยู่วันหนึ่ง ผมนั่งคุยกับหลวงพ่อเจริญเนี่ยท่านก็บอกว่า ประชาชนทั่วไปเนี่ยนึกว่าถ้ำกระบอกเนี่ย เป็นดินแดนมิคสัญญีคือดูแล้วน่ากลัวเพราะว่าเรา เลิกยาผู้ติดยาเสพติดเนี่ยก็กลัวว่าเข้ามาแล้วจะมีแต่ผู้ติดยาเยอะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ การปฏิบัติธรรมของพระเราที่เนี่ยเกือบ200องค์นะครับ เราปฏิบัติในแนวของสัจธรรมคือการถวายเป็นสัจจะ อย่างเช่นผู้ที่มาเลิกยาเนี่ยก็ต้องถวายสัจจะว่าไม่สูบไม่เสพไม่ดื่มไม่กินยาเสพติดทุกชนิด กัญชาเฮโรอีนฝิ่นกระท่อมยาบ้า ตรงนี้เยอะที่เราช่วยคนไว้เนี่ยเยอะมาก
ก็อยากให้คนได้มาเที่ยวมากราบไหว้
ใช่อยากให้มาเที่ยวเพราะว่านอกจากที่นี่เราเนี่ยจะพาเยาวชนนะฮะมาดูการเลิกยาแล้วก็มาได้เห็นพระเนี่ยสัมภาษณ์ผู้ที่ติดยาว่าสาเหตุติดยาเพราะอะไรเพื่อที่จะได้เป็นตัวอย่างให้เยาวชนรุ่นหลังเนี่ย จะได้ไม่เดินเส้นทางผิด นะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีธรรมะมีสัจจะ ที่จะโปรดให้ทุกคนเนี่ยได้ถือเป็นสัจจะเอาไว้ซึ่งในหลวงพ่อเจริญเคยบอกไว้ว่า ในอนาคต เราจะเจอกับกรรมมหาศาลไม่ว่าจะมาในรูปแบบของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือธรรมะ การที่เราได้ปฏิบัติธรรมธรรมะเนี่ย เราจะรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ อันนี้เป็นการคุยของหลวงพ่อเจริญเมื่อหลายสิบปีที่แล้วซึ่งขณะนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว
อ๋อ
แม้กระทั่งน้ำท่วมในปี 54 หลวงพ่อเจริญก็เคยบอกกับลูกศิษย์ไว้ว่าน้ำจะท่วมสูง4 เมตร 2 เมตรหลายคนไม่เชื่อ สุดท้ายเราเห็นจริงๆว่าน้ำเนี่ยท่วม2 เมตรท่วมถึงบ้านชั้น 2
หลวงพ่อมองไงกับปัญหายาเสพติดมันแก้ได้ไหมหรือว่ามันจะแก้ได้ยังไง
ตอนนี้หลวงพ่อก็เป็นพระเนาะเราจะพูดในเรื่องการแก้ไขเนี่ยก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
แต่ความรู้สึกเหรอครับ
หลวงพ่อพูดมากกว่านี้คงไม่ได้เพราะว่า
ในความรู้สึกเหรอครับว่าคนเราต้องปฏิบัติตัวยังไงครอบครัวต้องดูแลกันยังไงครับถึงจะให้ห่างไกลยาเสพติด
หลวงพ่ออยากให้ความเกิดความอบอุ่นในครอบครัวนะครับเพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้เยาวชนเนี่ย ไม่เป็นติดอยู่ในยาเสพติดซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่ติดยาเสพติดเราจะสังเกตว่าเขาจะมีปัญหา เรื่องความไม่เข้าใจของครอบครัวขาดความอบอุ่นของครอบครัวก็จะเป็นต้นเหตุในสิ่งเหล่านี้ซึ่งพ่อแม่จะคุยกับลูกไม่รู้เรื่อง ลูกก็จะหันเข้ายาหายาเสพติดตามพรรคพวกเพื่อนฝูงแนะนำ ตรงนี้ผมว่าแก้ที่พื้นฐาน ของครอบครัว
ครับการได้มาวัดกับยาเสพติดช่วยได้ไหมครับ
นะครับ ช่วยได้มากนะครับ อย่างน้อยเยาวชนก็จะได้มาเห็นความลำบากของคนที่ติดยา พ่อแม่หลวงพ่อเคยบอกอย่างนี้นะครับว่าการรักษายาเสพติดของถ้ำกระบอกเนี่ย เป็นนโยบายของหลวงพ่อใหญ่ตั้งแต่ปี 2502 นี่ถ้าเกิดเท่าก็คือเท่ากับอายุหลวงพ่อเอง 64 ปีนี้ก็ 62 ปีผ่านมาแล้วนะครับท่านบอกว่าวันข้างหน้าเนี่ยยาเสพติดเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ การที่จะแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดได้เนี่ยจะต้องแก้ในระบบครอบครัวด้วย ถ้าครอบครัวมีความอบอุ่น การเกิดยาเสพติดก็จะน้อยลง
อืม
แล้วการที่หลวงพ่อหันมารักษายาเสพติดเพราะว่าท่านบอกว่าเนี่ยความคิดความการพูดของหลวงพ่อใหญ่เนี่ยนะฮะ ท่านบอกว่า ยาเสพติดเนี่ยวันข้างหน้า ถ้าเข้าไปสู่ในครอบครัวใดเนี่ย ครอบครัวนั้นเหมือนตกนรก พ่อแม่พี่น้องเกิดความทุกข์มหาศาล การที่หลวงพ่อได้พยายามว่า ค้นคว้าหายาตัด นะครับหลวงพ่อใหญ่ท่านก็บอกเราจะมียาหนึ่งที่เรียกว่ายาตัดเนี่ยกิน7 วันเพื่อที่จะล้างภายในเนี่ยให้ยาเสพติดหมดไป นะฮะให้ยาเสพติดหมดไปนี่สำคัญมาก
แต่นี่คือปลายทาง
ปลายทางใช่ถ้าต้นทางก็คือการปฏิบัติสัจจะและความอบอุ่นของครอบครัวต้องมาก่อนด้วย อย่างเช่นมาที่นี่มารับสัจจะเนี่ยว่าไม่สูบไม่เสพไม่ดื่มยาเสพติด
อืม
ก็จะช่วยในเรื่องจิตวิทยาได้ส่วนหนึ่งช่วยในเรื่องการปฏิบัติได้ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแต่ถ้ากลับไปแล้วครอบครัวมีแต่ปัญหาครอบครัวไม่เข้าใจกันเด็กมันก็กลับไปหายาเสพติดได้อีก
ครับ อืมเพราะฉะนั้นครอบครัวต้องเข้าใจกันต้องมีสัจจะต่อกัน
ใช่ใช่พื้นฐานตรงนั้นนะครับสำคัญมากซึ่ง
อืม
ก็ต้องช่วยกันพยายามช่วยกันหลายๆทางล่ะโยม
อืมครับ
เนาะ อย่างเศรษฐกิจทุกวันนี้มันก็ทำให้ทุกคนครอบครัวเกิดความลำบาก
ครับ
มากแล้ว
ครับ
อยากให้ทุกคนนะครับหันเข้ามาหาธรรมะ
อืม
การที่เราได้กลับมาหาธรรมะ จริงๆแล้วดูเหมือนไม่มีเหตุผลนะครับดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยพุทธศาสนาคงไม่อยู่ได้ 2,500 กว่าปีมาถึงวันนี้
อืม ครับ
ฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้มีเอาไว้สอนให้ฟังอย่างเดียวหรือความเข้าใจอย่างเดียวลองปฏิบัติดูสักนิดหนึ่ง
อืม
นะครับไม่ว่าไปพื้นฐานหรืออาจารย์องค์ไหนก็ได้ครับไม่จำเป็นที่จะต้องถ้ำกระบอก
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิการปฏิบัติธรรมการทำจิตใจให้สงบการพิจารณาธรรมด้วยรูปแบบต่างๆเนี่ยก็ยังมีอาจารย์อีกหลายองค์ในประเทศไทย
ครับหลวงพ่อขอถามอีกถามหนึ่งว่าวัยรุ่นหรือว่าเยาวชนเนี่ยปัจจุบันมีความสุ่มเสี่ยงกับเรื่องเข้าไปใกล้ยาเสพติดมากแค่ไหนในสายตา
ความสุ่มเสี่ยงตรงนี้นะครับมันเป็นจุดของสังคมแต่ละจุดนะครับ อย่างเช่นเราจะสังเกตว่า ชุมชนแออัด ซึ่งปกติแล้วเนี่ยสภาพของเขาก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ ใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากจุดนี้เพราะว่าเมื่อเด็กเยาวชนเนี่ยขาดการศึกษาขาดความอบอุ่น การที่จะ ยาเสพติด เข้ามายัดเยียดให้ว่าลองเสพดูไหมคุณไม่เก่งเนี่ยไม่กล้าการท้าทายของวัยรุ่นซึ่งอายุของวัยรุ่นเนี่ยพอเกิน12ขึ้นมาเนี่ยการท้าทายของเพื่อนเนี่ยก็ทำให้ทดลอง ครั้งเดียวครั้งที่2ครั้งที่3ติดแน่นอนละ
อืม
นะครับฉะนั้น ผมว่ามันอยู่ที่ทุกฝ่ายด้วยล่ะ
อืม
ถ้ามีความอบอุ่นมีความเข้าใจส่วนกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่มีฐานะปานกลางเขามีความสุขในครอบครัว การระบายความอัดอั้นตันใจก็น้อยลงมีที่ที่จะอัดอั้นใช่ไหมฮะอาจจะมีเกมเล่นมีโปรแกรมเมอร์สร้างโปรแกรมเมอร์ทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีทางออก
ครับ
แต่เด็กในกลุ่มหนึ่งซึ่งผมว่ามันเป็นอยู่ในระดับล่างเนี้ยอย่างเช่นชุมชนแออัดเนี้ย
อืม
เขาไม่มีสิ่งที่จะระบายออก
อืม
สังเกตไหมครับว่าทำไมเขาต้องไปแข่งรถแว้นล่ะ ทำไมรัฐบาลไม่สร้างสนามให้เขาแข่งเลยล่ะ
อืม
สนามกีฬาเราก็มีจัดเป็นเนื้อให้เขาแข่งเหมือนบุรีรัมย์อย่างเงี้ยเหมือนที่บุรีรัมย์เขาทำอย่างนี้ใช่ไหมฮะคือ
อืมครับ
นี่เราคือการมองเห็นฐานของปัญหาเนี่ยต้องใจเย็นๆมองที่จิตใจของเด็กด้วย
อืม
มองที่ความต้องการของเด็กด้วย
อืม
ถ้าเด็กได้รับการตอบสนองจากผู้ใหญ่ ในเรื่อง ความต้องการของเขา เชื่อเถอะเขาไม่หันไปหายาเสพติดหรอก
อืม
เพราะลึกๆจริงๆทุกคนก็รู้ว่ายาเสพติดเนี่ยติดแล้วลำบาก
ครับ
ติดแล้วทุกข์ทรมาน
อืม
มันเหมือนการประชดสังคม
ครับผมนมัสการครับครับคุณผู้ชมครับและนี่คือ ความคิดเห็นนะฮะและข้อแนะนำจากพระ ถ้ำกระบอกครับ ครับคุณผู้ชมครับและนั่นนะครับ ก็คือทางขึ้นนะครับเราเรียกว่า ถ้ำกระบอก ถ้ำกระบอกในเดิมเขาบอกว่าจะเรียกว่ากะจะบอก ถ้ำกะจะบอกแต่ไม่ได้บอกเลยกลายเป็นถ้ำกระบอกไม่รู้นะฮะไอ้หลวงพ่อว่างั้นนะฮะนี่ขึ้นไปนี่เลยถ้ำกระบอกเดี๋ยวไปดูนะฮะ ครับคุณผู้ชมครับแหมพาเที่ยวกันแล้วนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้นะรายการเก็บมาฝากเราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวแบบเต็มๆเลยนะที่วัดถ้ำกระบอกนะฮะอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะครับคุณผู้ชมก็มาเที่ยวกันได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ